ขอเชิญท่านท่านรองครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพนะครับและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับผมพลอากาศโทธนพันธุ์ หร่ายเจริญนะครับรองเลขาธิการกสทชนะครับขออนุญาตท่านประธานนะครับ ทำการชี้แจงในเรื่องของการรายงานผลการเตรียมความพร้อมนะครับในการตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตราสามสิบนะครับแห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามพรบกสทชนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับในครั้งนี้นะครับตามที่ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นนะครับอันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับในการตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตราสามสิบนั้นนะครับก็คือมีบทบัญญัติที่ว่าจากเดิมนั้นเนี่ยทางกสทชนั้นสามารถที่จะอนุญาตใช้ความถี่ นะครับในความถี่ย่านใดย่านหนึ่งเนี่ยต่อกิจการใดกิจการหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ในมาตราที่ได้มีการแก้ไขดังกล่าวนั้นก็คือจะให้ ฐานอำนาจในการของกสทชเนี่ยที่จะสามารถอนุญาตให้การใช้คลื่นความถี่นั้นในหนึ่งย่านความถี่ได้อาจจะได้มากกว่าหลายกิจการแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างที่กสทชนั้นยังไม่มีความพร้อมก็ควรที่จะทำการพิจารณาว่า ในการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการดังกล่าวให้มีความพร้อมซะก่อนทั้งในด้านกฎหมายนะครับทั้งในด้านเทคนิคและเมื่อมีความพร้อมแล้วก็จะตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตราสามสิบนั้นเพื่อที่จะให้กสทชนั้นสามารถที่จะอนุญาตการใช้คลื่นความถี่นั้นได้หลายๆกิจการนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับเทคโนโลยีการหลอมรวมนะครับเพื่อที่จะให้ก้าวทันต่ออนาคต ดังนั้นในการดำเนินการในการรายงานการเตรียมความพร้อมดังกล่าวนั้นเนี่ยบทบัญญัติของกฎหมายก็ได้มีการบทบัญญัติว่าจะต้องทำการรายงานทุกหกเดือนนะครับซึ่งในการดำเนินการนั้นเนี่ยทางกสทชก็ได้ดำเนินการตามบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวนะครับดังจะเห็นได้จากว่า ทาง สำนักงานกสทชเองก็ได้มีการรายงานการเตรียมความพร้อมในครั้งแรกเนี่ยในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับซึ่งในการรายงานครั้งนั้นเนี่ยนะครับทางสำนักงานกสทชเองก็ได้รับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับจากทางการประชุมในครั้งนั้นนะครับโดยหลักๆก็คือขอให้ทางสำนักงานกสทชเนี่ยไปปรับนะครับกระชับระยะเวลาในการตราพระราชกฤษฎีกานั้นให้มีความกระชับยิ่งขึ้นนะครับหรือให้มีความเร็วยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งให้ไปทำแผนปฏิบัติการมาให้ชัดเจนว่าในการตราพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีการออกประกาศหลักเกณฑ์หรือกฎหมายลูกยังไงนะครับให้ชัดเจนนะครับดังนั้นในการรายงานครั้งที่สองนะครับที่ทางสำนักงานได้มีการรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานั้นนะครับทาง สำนักงานกสทช.เองก็ได้มีการปรับหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับรวมทั้งกำหนดแผนปฏิบัติการนะครับที่จะต้องมีการดำเนินการตามการตราพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ยให้ชัดเจนว่าจะมีแผนปฏิบัติการอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในที่ประชุมครั้งนั้นก็รับทราบว่าทางสำนักงานกสทช.จะต้องออก กฎหมายลูกหรือหลักเกณฑ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยสี่ฉบับนะครับอันได้แก่อย่างที่ท่านท่านสมาชิกได้ได้แจ้งไปแล้วนะครับคือจะต้องมีการปรับแก้แผนแม่บทบริหารคลื่นความถี่นะครับสองจะต้องมีการจัดทำหลักเกณฑ์การอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่โดยวิธีอื่นนอกจากการประมูลนะครับแล้วก็สามจะต้องจัดทำหลักเกณฑ์วิธีการขออนุญาตประกอบกิจการเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์สุดท้ายนะครับจะต้องมีการจัดทำหลักเกณฑ์และวิธีการโอนใบอนุญาตนะครับโดยเป้าหมายในการตาพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ยก็คิดว่าทางกสทช.น่าจะมีความพร้อมในการตาพระราชกฤษฎีกาตามมาตราสามสิบเนี่ยในต้นไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในการรายงานครั้งนี้ทางกสทช.ก็มารายงานผลการดำเนินการตามแผนที่ว่านะครับซึ่งตามแผนที่ว่าเนี่ยในการดำเนินการในสองเรื่องแรกนะครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับปรุงแผนแม่บทบริหารคลื่นความถี่และการจัดทำหลักเกณฑ์วิธีการอนุญาตใช้คลื่นความถี่อื่นโดยนอกเหนือจากวิธีประมูลนั้นเนี่ยทางสำนักงานกสทช.ได้ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับก็จะยังยังคงค้างการดำเนินงานที่จะต้องดำเนินการตามแผนอยู่อีกสองหลักเกณฑ์นะครับโดยเฉพาะหลักเกณฑ์สุดท้ายเนี่ยที่ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นนะครับอันได้แก่การจัดทำหลักเกณฑ์และวิธีการโอนใบอนุญาตนะครับอันนี้ทางสำนักงานกสทช.ก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายที่กำหนดนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าหลักเกณฑ์เนี่ย ทางบอร์ดกสทช.ได้เห็นชอบในหลักการนะครับว่า ให้สำนักงานนั้นไปดำเนินการนะครับตามกฎหมายที่กำหนดเลยนะครับอย่างที่ท่านมีความห่วงใยนะครับก็คือจะต้องไปรับความความคิดเห็นสาธารณะต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนนะครับซึ่งร่างดังกล่าวนั้นเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเราก็ได้ ได้นำยกร่างหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยขึ้นสู่เว็บไซต์แล้วนะครับแล้วก็จะกำหนดนะครับให้มีการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยในห้วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับถึง สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ อันนั้นก็คือเราก็เชื่อว่านะครับนอกเหนือจากที่เราจะได้รับข้อสังเกตนะครับจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้เกี่ยวกับการออกประกาศหลักเกณฑ์ดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับในห้วงระยะเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรอรับฟังความคิดเห็นนะครับซึ่ง การรับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะครับเราก็จะเชิญทั้งจากผู้ประกอบการนะครับที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการทางด้านกิจการวิทยุกระจายเสียงนะครับวิทยุโทรทัศน์รวมทั้งกิจการโทรคมนาคมนะครับแล้วเราก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มามีส่วนร่วมในการรับฟังความคิดเห็นในที่นี้ด้วยนะครับซึ่งเมื่อปิดการรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับเราก็จะนำความคิดเห็นต่างๆนั้นเนี่ยมาประมวลนะครับแล้วก็จะมาปรับปรุงร่างหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับ ส่วนในกรณีที่ ผ่านมานะครับที่ที่ทางสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กรุณากล่าวว่าในการประชุมกลุ่มย่อยที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นการประชุมกลุ่มย่อย ในส่วนของการตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตราสามสิบซึ่งเรามีเป้าหมายที่จะตราให้ได้ภายในไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าเนี่ยนะครับซึ่งขั้นตอนในการดำเนินการนั้นนะครับ สเต็ปแรกก็คือเรามีการประชุมกลุ่มย่อยซึ่งก็จะเชิญเฉพาะผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในที่นี้ก็คือเฉพาะผู้ประกอบกิจการทางด้านวิทยุโทรทัศน์แล้วก็กิจการโทรคมนาคมเพื่อมารับฟังในเบื้องต้นก่อนแต่หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะได้วางแผนถ้าเกิดตามแผนการดำเนินการที่เรากำหนดไว้แผนในที่นี้คือหลังจากที่มีการประชุมกลุ่มย่อยแล้วแล้วก็นำไปเสนอให้กับทางกสทช.ได้เห็นชอบแล้วเนี่ยครับก็จะมีขั้นตอนในการรับฟังความคิดเห็นนะครับต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและก็ประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ ก็ เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีการ ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นในส่วนของการตราพระราชกฤษฎีกาเนี่ยภายในสิ้นปีนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่เราเคยได้เสนอไว้กับทางที่ประชุมสภาผู้แทนในครั้งนี้นะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับสำนักงานก็ ก็จะพยายามเร่งรัดนะครับในการดำเนินการให้ได้ตามเป้าหมายที่เราเคยมาเสนอไว้ต่อสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ในที่นี้ก็คือภายในไตรมาสหรือภายในต้นปีหน้าให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้การหลอมรวมนะครับทางเทคโนโลยีนั้นและรวมทั้งการออกประกาศหลักเกณฑ์ของกสทช.นั้นเนี่ยเป็นไปตามที่บท บทบัญญัติของกฎหมายกำหนดนะครับเพื่อที่จะสอดคล้องและก็รองรับต่อเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับถึงการรายงานผลการเตรียมความพร้อมนะครับพร้อมนี้ก็จะขออนุญาตรับนะครับข้อสังเกตของท่านสมาชิกนะครับทั้งสองท่านนะครับเพื่อที่จะนำไปประกอบนะครับ การพิจารณาปรับปรุงหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับให้ให้เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นนะครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ